หยุดเลื่อนเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ 88 Land and House เกาะแก้ว บ้านใหม่ยังไม่เคยอยู่ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ เฟอร์นิเจอร์ครบ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ เดินทางสะดวก 5 นาทีถึง BISP Finnway Boat Lagoon Royal Marina ครัว built-in แอร์ทุกห้อง 1 ห้องทำงาน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ หมู่บ้านเงียบสงบปลอดภัย รับสัตว์เลี้ยง เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความสุขและความอบอุ่น ส่วนกลางครบ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส รปภ. 24 ชั่วโมง บ้านใหม่ location แบบนี้หมดไวทุกครั้ง ค่าเช่าเพียงหลักหมื่นบาทต่อเดือน ใครเห็นก่อนจองก่อนอยู่ก่อน ทักเลยค่ะ โอกาสนี้มีแค่หลังเดียวจริงๆนะคะ